ตั้งไว้อยู่อัน สถานีอยู่ตลาดพู้น
นั่นน่ะ
กล้องเจ้าเนี่ย บ่หนาปานใดเนาะบางๆ
ธรรมดาอยู่
พอได้อยู่ห่มเย็น วานนี้ร้อนอยู่เถียงเนาะร้อนร้อน
เออเอาไปกู
ที่เพราะว่าพ่ออัน ว่าแม่เพิ่นบ่ซื้อให้ที่ว่าแพ้ตังพุ่นแหละแพ้ตังขาดนั่นแหละพอได้มา <laughs> นอน ห่มเย็นวะ
ตอบก่อนมื้อนี้พี่น้องเลย
ไป
เช้า โอ้น้ำ อืม ตึมอุตึมเองเนาะ สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสู่คู่สู่คนมื้อนี้เนาะ อ่านี่ต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube บ่าวบุญเผย Channel อีกแล้วพี่น้องเนาะ พ่อกันมื้อนี้ก็อยู่หน้าพี่น้องเนาะ ฝนตกเมื่อคืนนี่บ่โธ่ ตอนนี้ก็ยังตกมาอยู่พี่น้องเนาะมืดครึ้มๆอยู่นี่ อาญาตมาแล้วพี่น้องฝอยๆแล้วเนาะผู้ทางบ้านแห้งอยู่ที่ทางบ้าน
พ่อมาแม่
อ๋อ
อันน่ะอยู่หน้าแห้งกลัว
อืม อืม
อยู่หน้าแห้งกลัว
อยู่หน้าบ่
เออ
โอ้ยังสบายดีเด้อ นั่นก็มีไก่มีกาวะนี่
อ้าวมีไก่ด้วยนะ อันมันกัดกัน
อืม
สวัสดีป้าดุ้งสวัสดีเราคือทุกคน
เออ ไก่แม่มันโตนปะบ่
ฮะ
แม่โตนปะบ่นี่
เออ
ป้าฝนมาอีกแล้วพี่น้องเอ้ยฝนมาอีกแล้ว โอ้โหทั้งเบาเผยก็จะได้ อ่าปิดเครื่องโทรศัพท์ก่อนบาดนี่ข้างหลังพี่น้องเนาะ โอ้ ตกไปไทยบ่ได้มื้อนี้พี่น้องเอ้ยบ่ได้มื้อนี้ อยู่นาคือเก่า ติดตามเบิ่งนำกันพี่น้องเนาะ ตกแฮง มื้อนี้พายุเข้ามื้อนี้ มาพี่น้องเอ้ยเนาะบาดนี้ก็ฝนเซาแล้ว เซาตกแล้วบาดนี้พี่น้องเอ้ยบางบอนเผยก็เอาเข่าลงไปแช่สองศอกเมื่อกี้นี่ อ่า ใส่กระปุก โอ้ เปิดมาทางนี้วัดแห่งกับลูกจะเฮ็ดหยังอันนี้หัวชุมกันอยู่นี่ อ่าเตอยังอีหล่านะฮะ
หนังเห็ดเพาะ เพาะ
ฮะ
เฮ็ดเพาะบ่นี่
อะก้อยเจ็บเอวย่างได้
สบายดีเด้อทางแม่รุ่นเพิ่นมาแต่หาเฮ็ดแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ
สบายดี
นี่เห็นปะ
เอ้ยเฮ็ดเพาะบ่นี่เอ้ยนึกว่าก้นบักอีแน่ได้นี่ บ่แม่นบ่ซะ
โอแม่นก็มันคือ
อืม
มันคือก้อนดินแห้ง
นะ
เพาะนาง
เออคือก้อนบักหินแห่บ่นี่ โอ้ได้หลายอยู่เด้เนาะไปผู้เดียวบ่นี่
เดียว
อืมมีหมู่ไปนำบ่
เต้นกับเมื่อวานไปคนเดียว
โอ้ เก่งเนาะไปผู้เดียวก็ได้เนาะ
เก่งแล้วไง
แม่น
บัดขึ้นไปโคกมันก็คนหลาย
แหละเนาะ
อืมหมู่หลายอยู่ติ
คนหลาย
อืม
สิบคน
อ่าครึ้มมื้อนี้พี่น้องเนาะมื้อนี้ก็
แกงกินแซ่บๆจากบาทเนาะลูก
พากินแกงเห็ดแล้วก็ลงไปมุงกระท่อมให้เฮาบัดนี้
ก็เก้ยจิไหน
อืมมุงกระต๊อบ
เบิ่งลูกละ
เรื่องสบายดีป้าลุง
เอาสบายดีเด้
สบายดีป้าลุงว่าไงเลยคนป้าลุง
มื้อนี้เฮ็ดหยังมื้อนี้
แกงเห็ดพอกิน
เออแกงพอกิน
เฮ็ดเฮ็ดอันน่ะหยากระเพิ่ม
เออ มุงกระท่อมบ่
เลย
อื
นี่
ม
อ้า
ดีบอก ว้า
อืม
ว
น้องไงเนาะ สิมุงกระต๊อบเนาะพี่น้องเนาะเอาเอาเข่าลงเซแล้วแล้วก็
อันนี้มันเน่า
เดี๋ยว ตอนช่วงนั้นสิเล่นไป
อันนี้มาทานในเน่า
อ่านั่นแน่เนาะพี่น้องเอ้ย ว่าไปเมื่อวานนี่เพิ่นปิดห้าน
โอ้ยโอ้ย
ล้างอีกก่อนยามมันแยะ คือกินบ่แซ่บ
อืมล่างอีกบ่นี่
สามน้ำเลย
โอ้ เป็นกระโตกพุ่นนะ มาเด้อพี่น้องเอ้ยกินแกงเห็ดเพาะนำกัน อืมพ่อแม่พี่น้องป้าลุง ว่าอยู่ทางในแต่ต่างประเทศเนาะ
เกือบ เกือบเกือบโลพุ่นได้นี่เนาะ
ฮ่าฮ่า
ล้างอีกก่อนลูกยามมันแยะ
เห็ดเพาะบ้านเฮาเห็ดเพาะบ้านเฮาฝนตกฝนตกแล ที่ดินมันดอนพี่น้องเอ้ยเนาะน้ำไหลน้ำโซะแล
คักๆเลย
ขาวโกนโตนอยู่พุ่นว่ะ
ไปว่า
เว้ยโหดโพ
เรื่องเหงาไหมเรื่องเจอคนบ่เห็นน่ะเขาจับเอ้ยคนตกใจ
อืม ขาวอัญญะอยู่ว่าซั่นเฮ็ดงูกเฮ็ดบ่เฮ็ดงูกพี่น้องเนาะโอ้คนเฮ็ดไรน่ะงูกเฮ็ดงูกก็ได้ว่าซั่นอ่า
ไป เฮ็ดงู ภูเขาไปหาก่อน
บ่ได้ขึ้นไปหาเฮ็ดงูกเนาะ
ปิดไข่น่ะซ้ำกับปั้นกับปั้นนี่
ต้องไป ไปหาก้านเฮ็ดงูกก่อนมาแดงนี่
เฮ็ดงูเหลืองเฮ็ดงูขาวอ้าวค่อยๆล้างเลยก็เฮียบ่
อืม เนาะพี่น้องเนาะสำนี้ทางว่าอำเภอก็จุพื้นจุไผแกงเฮ็ดก่อนบาดนี้ อยู่กินก่อน
ปืนก็เปียกให้มันจักว่าชูหญ้าให้มันจัก
เฮ็ดสิลง เฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน เออจุพื้นก็เปียกแน่แหล้วเพราะว่าถ่านก็บ่มีพี่น้องเอ้ยมาอยู่นา บ่ไปเฮ็ดถ่านจักมื้อก่อนสิไปเอาพื้นกับเตา อืมเอาเอาเบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็บ่ได้ออกไปถ่ายคลิปข้างนอกเพราะว่าฝนตกลัดทางพี่น้องเอ้ยเมื่อบ่ได้ อ่า
เมื่ออายุหัก
ทางเปื้อนต้องได้ย่างเมื่อนะ นี่ ว่าแทนมันแทนมาบอกแล้วว่าบ่ได้ไปบ่มื้อนี้ว่ะก็เลยว่าเออบ่ได้ไปมื้อนี้ว่าอยู่เฮ็ดเวียกนำไร่นำนาก่อนมุงกระท่อมแหน่ เนาะ แล้วก็สิ
นี่ล้างอีกน้ำสองน้ำสาม
อืมเอาล้างสะอาดเด้อ
น้ำสีน้ำหาน้ำมก
ไปเนาะ เออ
อยากกินดอกฉันนี่
อืม
อยากเข้าเด้
อยากเข้าบ่ บ่เอาบ่เอา
เห็นเข้าเลยอยากเข้า
เขายังบ่ทันนึ่งอยู่ปานนี้ ยังทันนึ่งข้าวอยู่
เห็นบ่ไผว่า
อืม ยังบ่ทันนึ่งข้าวอยู่เด้อ เออ ผู้พากระขาดได้ทั้งน่ะโอ้ยเนาะ คนเมื่อคืนนี่พระเขามากก็ไม่ธรรมดา
นี่หาหนึ่งนี่นี่ดิ
ไปพี่น้องเอ้ยจูพื้นจูไพ่เพิ่นก่อน
ได้นี่นะฝนตกมาข่อยก็แข่งเลยแข่งหา
ฮะ แข่งเลยบ่แข่งหาเฮ็ดเลย
แข่งหาเลยได้ยินว่าเสียงผ้าเตะแห้งนั่นนั้น <laughs> ข่อย
อืม
ข่อยตื่นข่อยเล่นไปหาอันเข้าเจ้าหาเฮ็ดอยู่นั่น <laughs> คือว่าแตกอยู่ทั้งหัว
อืม
ตอนฝนตกแห้งอันนี้โดดคักจะไหลไปน้ำน้ำก็มี
อ๋อ โอเคพี่น้องเนาะ จากที่ว่า กินข้าวแกงเฮ็ดแล้วก็ สิมามุง อ่ากระท่อมมาเลยเนาะหรือว่ามุงกระต๊อบ ไล่ไผหญ้ามาแล้วพี่น้องเนาะเฮาก็มามุงมื้อนี้ มุงกระต๊อบใบส้นห่มเช้าเย็นก่อนพี่น้องเอ้ยมันแดดๆเนาะ อ่าแต่ว่าฝนก็หยุดตกแล้ว เฮาก็มา เข้าเวียกเข้างานตัวนี้เลย ไปพี่น้องเอ้ย <coughs> อยากจะบ่ได้ยินเสียงเด้อพี่น้องมันอยู่ไกลพี่น้องเอ้ย แล้วโน่นน่ะ เปิดลำบงบ่ได้ตกแล้วไหมพอขึ้นเนี่ย เอามาทีมาอีก เออ เดี๋ยว
สี่ห้าหก ไก่น้อยกงไม้ยังเหลือสี่ตัว ตั้งไว้อยู่อัน ตอนนี้อยู่ตลาดพู
นั่นน่ะ
กล่องเจ้าเนี่ย บนาปานใดเนาะบางๆ
มาอยู่
พอได้อยู่ห่มเย็น ว่านี่ฮ้อนอยู่เถียงเนาะฮ้อนฮ้อน
เอาแบบเอาแบบบ่บ่นาไปเนาะ มุงแบบนั้นเนาะ
ก็มุงนาเติบได้มันจากนาน
นะ
นานโชดเนาะ
ทำนี่บ่ หรือเอาลงอีกบ่
มันซ้ำนั่นแหละประมาณซ้ำนั่น
มันบ่ตามเพิ่นบ่
ประมาณซ้ำนั่นแหละเราก็ตัดปลาย นี่ออก
นี่เนาะ
ตัดปลายหญ้าออกก็พอดี ผลจังบ่พะเข้า
ไปพญาใหม่แล้วโอ้เย็นบาด
พ่อ พ่อแต่ที่เอาปืนคือเอาปืนบุญ
หืม
แต่ที่เอาคือคือเอาปืน
กี้ข้อยว่าพ่ออั่น ว่าแม่เพิ่นบ่ซื้อให้คิดว่าแพตังพุ่นแหละแพตังขาดนั่นแหละพอได้มา
อ่ะ
<laughs> นอน ห่มเย็นวะ
ตอบก่อนมื้อนี้พี่น้องเลย
เอาไป เอา ลงมาเลยนะ
มันลงมาเจ้าได้ลูกไก่ติ๊กเจ้าเนาะ แม่เอาขึ้นไว้แม่
เจ้าก็เอาขึ้นมาเลย ให้ปล่อยแล้วแม่ลูก
ใช่แม่น
ไม่อยากเรียกมัน แม่มันนี่
<laughs> มันแม่แล้วมันบ่เองมันแม่มันโตดปะเลย
ไม่ต้องหาไม่กินหรอก อันนี้หาไม่รอกินเอง
มดแดงดิน นี่ครบ ว่านี่ไก่ไข่อยู่หั่นแหละจะเอาออกแล้วบ่
อืมได้แปดหนึ่งแล้ว เออ พอดีบ่ ตามบัวก็ตามน้องนิดนึงเนาะ
ตัดออกนิดตัดปลายออกนิดนึง มัด
ผักเยอะขนาดคน
มัดละห้าสิบ นาเติบเนาะนาถือว่านาอยู่ได้นี่
ลาว
ซื้ออยู่แต่กี้นะว่า บางๆอันนี้นะคักอยู่เนี่ย
เอ้า บ่ถึงบ้านนี่
ว่าตะกี้ก็บ่ได้ถึง
บ่ถึงบ่
ตะกี้เราก็มุงบ่ได้ถึงได้เราเอาหักกันนี่
ตัดครึ่งนะ
ตัดครึ่งเพราะเราเดือมกัน แล้วเราก็ตัดครึ่ง เราเดือมกันได้เติบ
ดีบ่ เอ่อ เดี๋ยวเจ็ดได้ต่อต่อต่อสนบ่ ต่อสนเอาบ่ ต่อสนเอาเนาะ เอาตัวนั้นตัวนี้แน่เนาะ
ต่อส่วนเอานะ
อ่าเอาเรื่องอะไรนี่ ระวังคิดถึงเลย
มันบ่เทิงแต่เราตะกี้ก็เห็นหม้อตัด ตัดเอา ได้เหิงเติบเลยเนาะเฮ้ย
โอ้
ตั้งแต่
สามปีแล้ว
ตั้งแต่อรุณเนาะโอ้ยเหิงเติบแล้ว
เจ็ดปีบ่
ตั้งแต่อรุณยังน้อยเจ็ดแปดปีได้ได้
แม่น ชื่อมุ่งอีกลำหลังนี่
ซื้อมะม่วงน้ำดังอีกบ่ บ่อันนั้นหาซื้อมาแซมไปซื้อ
อืม
แซมน้ำไผ่นี่
แม่นบ่
มาแซมเอารุ่นน่ะ มันก็เหิงกุ้มเหิงอยู่ได้ เจ็ดแปดปีพอ ห้าโมงพร้อมกันกับตู้อ้วน สาดกระเปียกอันน่ะอื้อฝนตกใจ ลงมาตาก ไก่ ยังบ่ได้ไปค้นยาเนาะ ค้นยาอยู่น้ำก๊อกว่ะ ก้อย
อ่าเถอะพี่น้องคือแล้วคือแล้ว แต่ว่าส่วนตัวนี้อ่ะที่ได้ตัดต่อพี่น้องเนาะบ่ถึง อ่า โอ้แจ๋วอันนี้ก็ท่อมทำใจ
อุ้ยดีใจ
ท่อมมุงอ่ะฮะ
ดีใจ
ดีใจบ่ลูก โอ้ ดีใจเลยเนาะ ข้างาไม้เด้อเอางาไม้ก่อนเด้อ โอ้ เดี๋ยวเฮามุงขึ้นฮอดครึ่งหนึงตัวนั้นแหละก็จะมุงตัวนั้นมาบัดนี้ เอาตัดมุงตัวนี้ก่อนขึ้นพร้อมกันก่อน พอต้องมุงตัวนั้นขึ้นมาคุ้งปุ๊บเดี๋ยวจังเอานี่ขึ้นไปบัดนี้ มันจะเป็นมุงเลยขึ้นไปเลยเด้อ อืมเจ้า ห่มแล้วห่มแล้วพี่น้องเลย ต้มนั่งเย็นแน่นี่
ชุดมันตัวนี้มันมัดแล้วว่าสองชุด
เออมาส่วนหนึ่งยังส่วนหนึ่ง อ่า
นี่ตัวนี้
เออมาตั้งขอบมันกับใช้นี่เกิดเขาก็ต้อใช้อยู่เลย มัดได้แต่หนึ่งต้องมามัด อ๋อหักแล้ววันนี้ ใส่หญ้างามแล้วเนาะขอบบุญขอบคุณทั้ง แม่แก้วก็พอทุกเดือหลายเด้อเนาะที่ซื้อหญ้ามา มุงกระต๊อบให้พี่น้องเลย เอาพี่น้องเนาะทางบ่าวเผยกะ สิขออนุญาต ขอตัวไปมุงให้มันแล้วก่อน อ่าพอได้ให้ทั้งแม่รุ่นเพิ่นนั่งเย็น ฝนตกลงมาจักหน่อยนี่ โอ้มีกับมีหญ้าที่ก็คือกระท่อมแล้วเนาะ มีหญ้าคือกระท่อมแล้ว อ่าแต่ตอนมันขาดผู้คือคืออะไร
ให้บ่ ให้ ให้กินข่อยเลย
มันสิพออยู่บ่เฮ้ยพะเนี่ย
โอ้
ฮะ พออยู่บ่ หักเบิดจังมัดแล้วนี่
สองเบิดสาม
ฮะ
เบิดสาม
เบิดชามเลย เจ้าแก้ไม้แล้วบ่นั่นน่ะ
ยังอยู่หรอวะ
หาเบิดแผ่นหนึงแล้วว่า
สอง
เออช่องกันยังเบิดบ่
หนึ่งสองสามสี่ห้าเบิดสอง
เบิดช่องฮะ โอ้ย หากเบิดสิบไผเนาะ หากสิบไผ
ว่า ว่า
ประมาณ
ว่า
ฮะ
เจ้าเอายังเขาจะจับให้
เอาหยัง
เจ้าจะเอาไปกับกับ
หืม
เจ้าจะเอาไปกับกับ
ห่วยมีหยังก็มาเบิดทุกอย่างเลยกินทั้งบุญทั้งเพอได้เนาะ
ข้าวคือ
อืม
พองูเนี่ยนะ
เออของง่วยกินเบื้องเบื้องเบื้องเฮ้ย ไป ไปพี่น้องไงเนาะเดี๋ยวติดตามตอนต่อไป มุงกระท่อมก่อนให้มันแล้วก่อน โอเคพี่น้องเนาะทางบ่าวเผยกับมุงกระท่อม เป็นที่เรียบร้อยแล้วบาดนี้เนาะ อ่าเย็นจ้อยๆบาดนี้ ประมาณนี้พี่น้องเนาะ แล้วเรียบร้อย หญ้า ใส่หญ้างามแล้ววันนี้ เย็นจ้อยๆวันนี้ใส่หญ้าใหม่พี่น้องเนาะ ขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อทั้ง แม่แก้วแล้วก็พ่อสุขสวรรค์หลายๆเนาะที่ว่า ซื้อไผ่หญ้าให้ มุงกระท่อม งามปันยัง พ่อกับแม่อยู่ดีมีแฮงเด้อ มีอายุมั่นขวัญยืน โอเคเด้อพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ทั้งบ่าวเผยก็ ขอตัวจบคลิปแล้วพบพ้อกัน คลิปหน้าคลิปต่อไปเด้อเนาะ ผิดพลาดประการใดกราบขอโทษขออภัย เอฟ ซี พ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคน สำหรับคลิปนี้ ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง บ๊ายบาย